เคล็ดลับผิวขาวใสแบบปลอดภัยไม่ต้องพึ่งกลูต้าไทโอน ผู้หญิงจำนวนมากมีความเชื่อว่าสารต้านอนุมูลอิสระที่ชื่อกลูตาไทโอนสามารถทำให้ผิวขาวได้ แต่จะมีสักกี่คนที่รู้ความจริงเกี่ยวกับกลูตาไทโอนว่าร่างกายจะไม่สามารถดูดซึมกลูตาไทโอนในรูปแบบของการรับประทานได้ ดังนั้นการรับประทานกลูตาไทโอนเพื่อต้องการให้ผิวขาวใสจึงไม่ได้ผลลัพธ์เท่าที่ควร และข้อต่อมาจะมีสักกี่คนที่รู้ว่ากลูตาไทโอนในรูปแบบฉีด ถึงแม้เข้าสู่ร่างกายได้โดยตรง แต่ก็มีโอกาสเกิดการระคายเคืองผิว อาการแพ้ และเสี่ยงอันตรายถึงชีวิต ในความเป็นจริง ร่างกายสามารถสร้างกลูตาไทโอนขึ้นได้เอง โดยไม่จำเป็นต้องรับเข้าสู่ร่างกายในรูปแบบอื่น ซึ่งร่างกายสร้างกลูตาไทโอนได้จากการได้รับกรดอะมิโนแอลซิสเตอีน แอลกลูตาเมต และแอลไกลซีนอย่างเพียงพอ ซึ่งสามารถได้รับจากอาหารหรือสารสกัดจากธรรมชาติ นอกจากนี้ร่างกายจะสร้างกลูตาไทโอนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น หากเสริมคู่กับวิตามินซีกลูตาไทโอนมีส่วนช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใส โดยไปกระตุ้นการสร้างเม็ดสีฟีโอเมลานิน หรือเม็ดสีผิวขาว และลดการทำงานของเม็ดสีเมลานิน โดยปัจจุบันมีทางเลือกให้ผิวขาวกระจ่างใส และได้กลูตาไทโอนที่มีประสิทธิภาพอย่างปลอดภัย ด้วยสารอาหารจากธรรมชาติได้แก่ 1. แอลซิสเตอีน พบมากในอาหารประเภทโปรตีน เป็นสารตั้งต้นที่ใช้สร้างกลูตาไทโอน ช่วยกระตุ้นการสร้างเม็ดสีฟีโอเมลานินให้เพิ่มขึ้น หรือมีสีผิวขาวขึ้น 2. สารสกัดจากมะขามป้อม แหล่งวิตามินซีสูงจากธรรมชาติ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของแอลซิสเทอีน และยับยั้งการทำงานของเม็ดสีเมลานิน หรือเอนไซม์ไทโรซิเนส และสุดท้ายก็คือ สารสกัดจากเมล็ดองุ่น เป็นสารต้านอนุมูลอิสระช่วยยับยั้งการเกิดเม็ดสีเมลานิน ไม่ให้ผิวเข้มมากเกินไป และปกป้องผิวจากรังสี UV ไม่ให้ผิวหมองคล้ำด้วยคุณค่าจากสารอาหารทั้งหมด โอกาสของสาวๆที่อยากมีผิวขาวใส และสุขภาพดีก็อยู่ใกล้แค่เอื้อม เพียงแค่เลือกวิธีที่ถูกต้อง ปลอดภัย และน่าเชื่อถือ
ด้วยความห่วงใยจาก
Mega We Care.